ครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ อยากรู้ไหมครับว่า ทำไมมันเปิดไม่ติด ก่อนอื่นต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าต้อง ถอดแรมออกมาก่อนนะครับ ถอดแรมออกมาก่อน ถอดการ์ดจอออกมาก่อน แล้วก็ถอดขั้ว ATX เนี่ยออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็มาเช็คนะครับว่า supply มันใช้ได้ไหม ก่อนอื่นนะครับ ให้มองเห็นสายสีเขียวไหมครับ สายสีเขียวกับสายสีดำ เห็นไหมครับ สีเขียวกับสีดำ เอามาจ้ำกันนะครับ สีเขียวกับสีดำนะครับเอามาจ้ำกัน เอากิ๊บก็ได้ครับที่มันเป็นสายไฟหรืออะไรก็ได้ แต่ผมเอากิ๊บนะครับ กิ๊บหากันนะครับ เขียวกับดำ คือเราจะเช็คว่า supply มันใช้ได้ไหมครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเลยครับ พัดลมหมุนครับ ถ้าพัดลมหมุนก็แสดงว่า supply ใช้ได้ครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ แสดงว่า supply ใช้ได้ครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ นี่คือพระเอก ถอดแรมครับเอามาขัดนะครับ ขัดตรงนี้นะครับ ตรงทองเหลืองนะครับมันมีสองด้าน เห็นไหมครับ สองด้าน เอายางลบขัดเลยครับ ขัด เพราะว่ามันอยู่กับ เครื่องนานนะครับหลายเดือน มีฝุ่นมีอะไรไปเกาะนะครับ ต้องขัด มันออกครับ แล้วก็เป่าออก นี่คือเคล็ดลับนะครับ ก็การ์ดจอได้นะครับ การ์ดจอ ก็มีสองด้านเหมือนกันครับ บางทีฝุ่นมันเกาะนะครับมันก็บูตไม่ขึ้นเปิดไม่ติดนะครับ เราต้องขัดมันออกถอดออกมาขัด ต่อไปก็ลองถอดดูนะครับ ตอนแรกเครื่องนี้มันเปิดไม่ติดนะครับ ส่วนแรมต้องเช็คก่อนนะครับว่าสล็อตไหนมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ครับ ตรงที่เมนบอร์ดครับ ต้องลองเช็คทีละอันดูนะครับ ต่อไปก็ลองเลยนะครับ ลองดูว่ามันจะติดไหม ดู สายลักไฟ ขึ้นมาแล้ว เราเลือกตัวที่สอง Enter มาไหม